สวัสดีครับ Smile IT Service นะครับ ผมช่างเอ็กซ์นะครับ วันนี้ก็มาซ่อมบอร์ดนะครับ สำหรับเครื่องนี้เป็น Notebook Lenvov นะครับ คุณลูกค้าเข้ามาในการเครื่องทำหล่นมานะครับผมแล้วก็ บอดี้ แตกนะครับผมอันนี้ก็หลังจากซ่อมเสร็จแล้วก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วก็ในส่วนของเมนบอร์ดเจออ่า ไอ ซี ของไฟเลี้ยงจอนะครับ มีอาการหลุดไปนะครับ แล้วก็ทำการใส่ แล้วก็เครื่องจอก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ในส่วนของบอดี้ที่แตกก็เปิดปิดได้งานได้ปกติเลยนะครับผมนี่นะครับ ครับผมอันนี้ก็จบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการซ่อมบอร์ดนะครับ แล้วก็ซ่อมเมนบอดี้ด้วยนะครับ ในส่วนที่แตก อาการเปิดติดเปิดไม่ติดนะครับ ผมคือภาพก็ไม่ขึ้นนะครับผม อันนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหานะครับเครื่องตกเครื่องโดนน้ำก็เอามาให้ทางร้าน ตรวจเช็คเบื้องต้นได้นะครับ ผมก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ สามารถใช้บริการได้ทุกสาขานะครับผม มีทั้งหมด สิบ สาขานะครับผมสาขาวัชรพลเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ เดอะมอลล์ท่าพระเดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะปิ สาขาวัชรพล Mega Bangna นะครับผมแล้วก็สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับ ไอฟิลบางนา ลูกค้าท่านใดสะดวกก็สามารถใช้บริการได้เลยนะครับ ก็แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับสำหรับการซ่อมบอดี้นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ สำหรับวันนี้ช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็จบงานครับสำหรับการ ซ่อมเมนบอร์ดแล้วก็บอดี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ